คนวันนี้เรากลับมากับ Alan Wake ใน Alan Wake 2 นะครับ ก็อยู่กับผมอันโนอีกครั้งก็หลังจากที่ part ที่แล้ว เราช่วยทอจากซินเทียได้สำเร็จ ก็นะ ก็เกือบกันตายไปนะครับ โอเค มา
We need to talk.
เราต้องการคุยกัน
Damn right.
เออได้
Lots for me to explain.
โอเค
But not here.
อ่ะแต่ไม่ใช่ที่ นี่
The night's got ears.
อ่ะ
We can have our talk in your head.
เรา จะมาคุยกันในหัว
You have a room there, right?
อ่ะคุณมีหัวอยู่ในนั้นใช่ไหม
How do you know about that?
I'm your grandfather.
ฉันเป็นพ่อเธอ ฉันเป็นปู่เธอนะ
<laughs> What don't I know?
ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ โอเค คุยกันในหัว จัดไป
You know about my mind place?
เขารู้ว่าฉันมีความคิดในหัว
How is that possible?
We all have the power.
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เราทุกคนมีพลัง
Find the truth.
พลังในหาความ จริง
Damn right I do.
ประมาณนั้น แหละ
Odin already told you you're a seer.
โอเค โอดินบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าคุณเป็น
You can gaze into their heads, see the truth.
ผู้ทำนาย คุณสามารถเข้าไปในหัวของพวกเรา ได้
See past the lies.
โอเค มองข้ามเรื่องโกหกนี้ซะ
Past this bullshit horror story.
ผ่านเรื่องราวสยองขวัญ
Us Andersons aren't bound by it.
คนเราแอนเดอร์สันไม่ได้ผูกพันกับมัน
You can fight it.
คุณสามารถสู้กับมันได้
Don't be the story.
มาอย่าเป็นเรื่องราว
Make the story.
จงสร้างเรื่องราว
It's true.
นั่นจริง
I am a seer.
ฉันคือนักทำนาย
I have a power.
ฉันมีพลัง
My mind place is more than I thought it was.
โอเค ความคิดของฉันมันเป็นมากกว่าที่ฉันคิด
This isn't my intuition.
นี่ไม่ใช่สัญชาตญาณของ ฉัน
I'm seeing their thoughts.
ฉัน เห็นความคิดของพวกเขา
Is this why I know the truth about Logan?
นี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงรู้ถึงความจริงเกี่ยวกับโลแกนในขณะที่คนอื่นไม่รู้
While everyone else forgot? You said you were my grandfather.
โอเค คุณบอกว่าคุณเป็นปู่ของฉัน
If that's true, why wasn't I told about you?
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทำไม ถึงไม่บอกฉันล่ะ
You were part of our fucked up family
คุณเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่เลวร้ายก่อนที่จะมีเรื่องสยองขวัญนี้
way before this horror story. I was a shitty fucking dad to Freya.
ฉันเป็นพ่อห่วยๆของเฟ
Your mom didn't deserve that.
ย่า แม่ของเธอไม่สมควรรับสิ่งนี้
Not one bit. Things were said and done.
สิ่งต่างๆถูก พูด และทำ
Not a day goes by I haven't regretted it.
ไม่มีวันผ่านไป ฉันไม่เสียใจเลย
That fucking father of yours didn't make things any easier.
แต่พ่อเวรนั่นไม่ได้ทำอะไรง่ายๆสิ
I know Freya
ฉันรู้ว่าเฟ ย่าจากไปแล้ว
is gone. So I need to apologize to you.
ฉัน จึงต้องขอโทษ
I am sorry, Saga.
ฉันขอโทษ
I can see he's sorry.
ซาก้า ฉันเห็นว่าคุณขอโทษ
Mom said she didn't want anything to do with my grandfather.
โอเคแม่บอกว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับปู่
And that my father died before I could remember.
และพ่อ ของฉันเสียชีวิตก่อนที่ฉันจะจำได้
It all matches.
มันตรงกันทั้งหมดเลย
Tor and Odin are part of my family.
ทอกับโอดินเป็นครอบครัวของฉัน
You said you were a shitty father to my mom.
โอเคคุณบอกว่าคุณเป็นพ่อที่ ห่วย
Is that why she left?
หมายความว่าไง
Freya never looked back.
เฟ ย่าไม่เคยมองย้อนกลับไป
My girl was strong.
ผู้หญิงของฉันนั้นเข้มแข็ง
Freya always thought our powers had a dangerous side.
เฟย่าคิดเสมอว่า พลังของเรานั้นอันตราย
Odin and me did fuck with things that should not have been fucked with.
โอดินและ ฉัน มีเพศสัมพันธ์กับสิ่งที่ไม่ควรร่วมเพศด้วย
Your mom had common sense.
แม่ของคุณมีสามัญสำนึก
She raised you right. Kept you safe.
เธอเลี้ยงดูคุณอย่างถูกต้อง
I'm not surprised she didn't tell you about the Anderson power.
ฉันไม่แปลก ใจเลยที่เธอไม่ได้ บอก คุณเกี่ยวกับพลัง
She was always protecting me.
นี้ เธอต้องการ ปกป้อง ฉัน
Whenever I told my mom about my mind place,
โอเคเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเล่า ให้แม่ฟังเกี่ยวกับ
she called it make-believe.
นี้ เธอคงเชื่อแหละ
I wish she'd been more honest with me.
โอเค ฉันบอกว่าเธอจะซื่อสัตย์กับฉันมากกว่า นี้
At least towards the end.
อย่างน้อยก็ในจุดสิ้นสุด
Mom wouldn't talk about my father.
โอเคแม่ฉันไม่เคยพูดถึงพ่อ
You knew him?
Some doors are better left closed.
คุณรู้จักเขาไหม ประตูบางควรปิดทิ้งไว้อย่างนั้นดีกว่า
Your dad was a complicated bastard.
พ่อของเธอมันเป็นคนซับซ้อน
Always thinking too many steps ahead.
คิดล่วง หน้าและก้าวอยู่เสมอ
That's not how we work.
เขาไม่ใช่ วิธีทำงาน
There was trouble, and
มีปัญหา
then he was gone.
และเขาก็จากไป
I didn't handle it well.
ฉันจัดการมันได้ไม่ ดีนัก
Freya didn't want anything to do with me after that.
หลังจากนั้นเฟย่าก็ไม่ต้องการทำอะไรกับฉันอีก
I can't blame her.
I never knew my dad or my mom's family.
ฉันไม่ สามารถตำหนิเธอ ได้
So many broken relationships in my past.
โอเคความสัมพันธ์ที่แตกหักในอดีต
I won't lose mine.
ฉันจะไม่ สูญเสีย
With Logan.
ไปอีกโลแกน
With David.
หรือเดวิด
I won't stop until they're safe.
โอเค ฉันต้องทำทุกอย่างเพื่อช่วยพวกเขา
I have the clicker.
ฉันมี clicker
Can I use it to save my daughter?
ฉันสามารถช่วยลูกสาวฉันได้ไหม
An app? Get your guitar roaring
โอเค ทำให้กีตาร์คำรามและกลองสนั่น
and your drums crashing. Blow reality's eardrum.
ระเบิดแก้วหูและความเป็นจริง
Just the light switch isn't enough.
โอเค สวิตช์ไฟ
It's Tom's story we're dealing with,
มันไม่พอ ในเรื่องเล่า ของทอม
so he's got to be the one to rewrite it.
เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ดังนั้นเราจะต้องเขียนใหม่
After that's done, he can flick that switch to bring the whole thing home, baby.
หลังจากเสร็จแล้ว เขาสามารถสะบัดสวิตช์ นั้นเพื่อนำ ไปถึงจุดจบ
I can't use the clicker without Wake.
โอเค ฉันไม่สามารถใช้ clicker ได้ถ้าไม่มีเวก
Tom. Meaning Wake.
ทอมคือเวกหรือเปล่า
He needs to rewrite the story first.
เขาต้องเขียนเรื่องใหม่ ก่อน
I can't stop the horror story without him.
ฉันจะหยุดเรื่องราวสยองขวัญนี้ได้ โดยที่ไม่มี ฉันต้องหยุดเรื่องราวสยองขวัญนี้โดยที่ต้องมีเขา โอเค แปลว่าเราต้องไปช่วยเวกวิลสัน กล่องค่อยมาเก็บ เราไปสถานีตำรวจกัน
Okie dokie. I don't like the sounds coming from the station.
ดงกี้ดงกี้
Power's out.
ไฟดับ
Always a good sign.
โอเค เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่ power ภาคที่แล้วจะอยู่ในห้องของเชอริฟ
There's Taken inside.
ไม่มีกุญแจจ้ะ
Holding cells. Is that where they're keeping Wake?
โอเค โอเค
Door's locked, though.
กุญแจจะอยู่ที่ไหนได้โอ้
Anyone here?
กระสุนเอ้ยไป
I'm here, in the closet.
โอ้
Agent Estevez?
เอเจนต์เป็นไงบ้างนั่น
Is that you? Anderson?
เอเดอร์สัน
Didn't I tell you to fuck off?
ฉันบอกให้ เธอออกไปไง
Looks like it's a good thing I didn't.
รู้สึกคุณจะ ไม่ดีเท่าไหร่นะก่อนกัน
Looks like my leg's busted, so I'm gonna need your help.
โอเค แต่ฉัน ต้องการความช่วยเหลือ
Listen, there's a person out there with you invaded by something that we call the Shadow, and if you don't...
แล้วล่ะ โอเคมีคน อยู่ข้างนอกนั่นกับคุณโฮเทเข่งใช่
Yeah, I'll handle it.
ฉันจัดการมันตรงไหนวะ โอเค โอเค เราต้องไปจัดการเทเคน <laughs> จู่ๆก็มอบหมายงานให้จัดการเลย เข้าไปได้ไหม นี่ เข้าไปได้ไหม ขอร้อง โอเค โอเค อยู่ไหน ไม่ได้เอาหน้าไม้มาแฮะ น่าเสียดาย slow motion ยังไม่ตายอยู่เหรอ กระสุนเจาะเกราะนี่มันดีจริงๆ <laughs> รู้สึกมันทำสเละเลย ไม่ดอกอะไรหน่อยเหรอ ฉันใช้กระสุนสไนเลยนะ ไรเฟิลมันไม่ใช่สไน
All clear, Estevez.
โอเค เคลียร์แล้ว
That leg doesn't look good.
ขาเธอดูแย่ นะ
Feels even worse. But thanks for saving the rest of me.
แต่ก็ขอบคุณนะที่ช่วย
We should talk.
เราควรคุยนะ โอเค เกิดอะไรขึ้น
What happened here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ล่ะ
Where to fucking start?
มัน
We came to check out a system alert at Cauldron Lake,
โอเค เรามาเพื่อ ตรวจสอบการแจ้ง เตือนของ
but it's worse than we could handle.
เคาน์เตอร์ไลท์แต่มันเลวร้ายกว่าที่เราจะรับได้
Real boondoggle. The police, my own agents, most were invaded before we could even react.
โอเคตำรวจเจ้าหน้าที่ ของฉันส่วนใหญ่ก็ถูกจัดการเรียบเลย
Where is Wake?
เวกอยู่ไหน
I know what's going on here.
ฉัน รู้ว่าเกิด
Wake can fix this.
Alan Wake is a para-utilitarian.
โอเค Alan Wake ยังใช้ประโยชน์ ได้
Word's a mouthful, so you know it's serious.
เป็น คำ พูดที่เต็มปากคุณก็
We have him locked up in the holding cells per protocol.
รู้
He's connected to the Shadow in some way.
โอ้ขังเขาไว้เหรอ โอเค เธอขังเขาไว้
Have you found my partner, Agent Casey?
โอเค คุณเห็น Agent เคซี่ ไหมใช่
Yeah, we found him.
เราเจอเขา
Out in the woods.
นอกป่า
He had a close encounter with the Shadow.
ได้เผชิญหน้าใกล้ชิด กับพวกเงา
Did something to him.
Is he okay?
เขาโอเค ไหมเขายังมีชีวิตอยู่
He's alive. We took him down to the morgue for an examination.
เราพาเขาไป
Haven't heard anything from HTAC.
ที่ห้องดับจิต ไม่ได้ยิน โอเค ไม่ได้รู้เลยว่าเขาเป็นไงบ้าง แปลว่าเคซี่อยู่ห้องดับจิต โอเค
What did the FBC come here to do?
FBC มาทำอะไร ที่นี่
Bright Falls is the site of a recurring altered world event.
Bright Falls เป็น
The Shadow is stronger than we expected.
เราเงาแข็งแกร่ง
We're low on resources, problems at HQ.
เรามีทรัพยากรเหลือน้อย ปัญหา ที่สำนักงาน
But we do have equipment for dealing with the Shadow threat.
ใหญ่แต่เรามี อุปสรรคสำคัญก็คือภัย
We just caught off guard before we could set it up.
คุกคามของพวกเงา เรา ก็คือเหมือนแบบมาเคลียร์งานเฉยๆแหละ
Estevez,
โอเค อลิซาเบ ธ
I need to see Wake.
ฉันต้องไปหาเวก
How do I get into the cell block?
ฉันจะเข้าไปที่นั่นได้ไง
<laughs> Protocols don't mean that much at this point anyway.
โปรโตคอลไม่ได้มีความหมายมากนัก
Don't make me regret this, Anderson.
ตอนนี้ อย่าทำให้ฉันเสียใจเลยเอเดอร์ สัน
Until the power's back on, the door to the holding cells won't open.
ประตูห้องขังจะไม่ เปิดจนกว่า
There's a fuse box downstairs in the basement.
จะ ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้ ต้องไปเอา
Here.
fuse box ตรงบันได
I'll need these keys.
คุณต้องใช้กุญแจ มีกุญแจให้ไหม ฮะ สุดท้ายก็ไม่มี สุดท้ายคนที่ต้องหากุญแจก็ต้องเป็นกู เยี่ยมจริง ประตูก็ไม่เปิด อ่ะ มีให้เหรอ โอเค ตกลง โอเค ขอโทษครับ
Back into the morgue, huh? Fantastic.
เยี่ยม ห้องดับจิต รู้สึก เละเทะ โอเค รีโหลดกระสุนให้ พร้อม
You read me, Anderson?
I read you.
โอเค ฟังอยู่
Have you had our frequency this entire time?
โอเค
Eavesdropping is a big part of the job.
การดับไฟเป็นเรื่อง
But no, I got it from your partner.
สำคัญโอเค
Anderson, look for a fuse to replace the blown out one in the fuse box.
โอเคครับ
That should get the power going again.
Yeah. On it.
โอเค เราต้องไปหา fuse box พลังงาน พวกนี้ FBC หมดเลยอะดิ ชุบอยู่ในนี้หรือเปล่า ตัด งับ โอเค ใช้เป็นลูกซองดีกว่า พื้นที่แคบ ลูกซองน่าจะ work กว่า จ้าเอ๋ ไม่มี มีแค่กล่อง
There's another cult stash.
หนึ่งเส้นคือ1โอเค แปลว่าอันนี้เป็น1 2 3 4 1 4 1 2 3 4 5 6 1 4 6 มั้ง คิดง่ายๆ ถ้าเกิดถูกก็ง่าย ใช่ มันง่าย โอเค ของ ปูแล้วโอเคเก็บไว้ก่อน ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ เป็นห้องโล่งๆ อะไรกระสุน เยี่ยม อย่างน้อยก็ ยังพอมีกระสุนแล้วก็จุดเซฟ ไม่มีไฟ ในนี้มีอะไรเอ่ยกระสุนให้เยอะจัง โอเคเคลียร์ของสักหน่อยเอาหน้าไม้มาใช้ไม่ work อ๋อ4 นัดเยี่ยม โอเค โอเค ไปกันไปกัน อู้ฟองน้ำ เมื่อกี้เห็นปะ มีฟองน้ำด้วย โอเค ประตูเอาไว้ที่หลังเคซี่
Casey!
เคซี
Is that you?
่ นั่นนายเหรอแอนเดอร์สัน
Hold your fire!
อย่าเพิ่งยิง
I'm coming in!
ฉันกำลังเข้าไป ว้าวเคซี่นายยังรอดวะ นายนี่มันถึกจริงๆไงแอนเดอร์
Hey, Anderson.
สัน
Like what I've done with the place?
อ๋อคิดว่าจะทิ้งกันละ
Could use a bit more light.
โอเค นายใช้ไฟห้อง ดับจิตเหรอโอเค
How are you holding up?
เป็นไงบ้าง ล่ะ
Don't give me that worried look, Anderson.
อย่ามองฉันด้วยสายตาแบบนั้นแอนเดอร์สัน
It's a flesh wound.
มันเป็นแค่แผลเล็กๆ
Give me a chance to have a
น้อยๆน่ะ ทำให้ฉันมีโอกาสได้
nice
พูดคุยดีๆเกี่ยวกับ
chat about
ภรรยาด้วย
ex-wives with Kieran.
กีรา
Agent Estevez, I mean.
Making new friends, huh?
เอเจ โอเค
I'm jealous.
ฉันอิจฉานะ
Are you sure you're okay?
นายโอเคแน่นะ
Yeah, I'm fine.
ฉันโอเค
What's the situation on your end?
สถานการณ์คุณเป็นไงบ้างล่ะ ก็ต้องตามหาเวกนะ
Watery turned out to be a good lead.
โอเค วอเตอรี่กลาย เป็น
Found the clicker
โอเค
and the cult.
พบคิกเกอร์และลัทธิแล้ว
But the horror story's changing reality.
แต่เรื่องราวสยองขวัญเปลี่ยนแปลง ความเป็นจริง
Like Wake said it would.
ตามที่เวกบอก
Logan, she's,
โลแกน
The story claims she died here.
เรื่องราวนี้โลแกนตาย
But we can stop it.
แต่เราสามารถหยุดได้เดี๋ยวก่อนนะซักกะ
Wait, Saga. What are you,
คุณทำอะไรนะ
Logan is gone.
โลแกน ตายเหรอ
She has been. For a long time.
นั่นมันเป็นเวลานานแล้วนะ
Casey's affected by the horror story too.
เคซี่ได้รับผลกระทบจากเรื่องราว
I'm fighting for them all now.
ฉันต้องต่อสู้เพื่อพวกเขา
What happened at the hotel?
เกิดอะไรขึ้นที่ โรงแรม
Wake was telling the truth about the cult being after him.
เวก บอกความจริงเกี่ยวกับลัทธิตามที่เขา รู้
That thing, the dark presence,
สิ่งนั้นดาวิเซส
it's real too.
มันก็มีจริงเช่นกัน
I saw it.
ฉันเห็นมัน
A fucked up monster cloud.
ไอ้ปี ไม่ปีศาจนั่น
Wake tried to warn me.
เวกพยายามเตือนฉันแต่
It knocked me out.
ฉันตกใจ
FBC found me in the woods later.
FBC เจอฉันที่นอกป่าในเวลาต่อมา
I'm gonna fix this, Casey.
โอเคฉันจะแก้ไขปัญหานี้เคซี่
You, Logan,
นายโรแกน
all of it.
และทุกคน
I just need to get the power back on first.
โอเคฉันต้องทำให้ไฟกลับ มา
Give 'em hell, Anderson.
ปล่อยพวกนักรบไปเอเดอร์สัน
Just remember, some things in life can't be fixed with a light switch.
เพียงจำไว้ว่าบางสิ่งในชีวิตมันไม่สามารถ แก้ไขได้ด้วย
As for the power problem, here.
แสง โอเค ส่วนปัญหาเรื่อง
I found the fuse on those poor bastards there.
ไฟฉันเจอฟิว จากไอ้สารเลวคนนั้น
I'll take care of it.
โอเคฉันจะจัดการเอง
Stay put, Casey.
อยู่ตรง นี้
I'll let you know when it's safe.
และมั่นใจว่านายจะปลอดภัย
I'm not going anywhere.
ฉันไม่ไปไหนหรอก โอเค ได้ power box เอ้ยและฟิวมาดูกัน และแสงไฟก็จะมาเอเดอร์
Anderson,
สัน
good news, bad news.
โอเค มีข่าวดีและ ข่าวร้าย
The cell block now, but the shielded hostiles that were in there are on the loose.
โอเค เซลบอสใช้งานได้แต่พวกศัตรูมัน
Thanks for the heads up.
โอเคพวกศัตรูมันจะหลุดออกมาด้วย หมายถึงคนในคุก ตึ๊ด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 ปัง จุ๊บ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 จำได้มันมีกล่องยาและข้างในมันต้อง
More coming down!
โอเคมันกำลังลงไป ทำไมถึงให้ลูกธนูฉันไม่ได้ถือมันฉันไม่ได้ถือธนู อยู่ไหน หาย
Where'd he go?
คิดว่าฉันใช้สไนระยะประชิดไม่เป็นหรือไง โผล่มา ฮุบ โอ้ยอียะ คิดว่าฉันใช้สไนระยะประชิดไม่เป็นกันเลย
Situation is under control, Estevez.
โอเคข้างล่
Coming back up.
Copy.
างทุกอย่างโอเคแล้วฉันจะกลับขึ้นไป เยี่ยม โอ้เคซี่ยังโอเคอยู่หรือเปล่า
I'll wait here.
ฉันจะอยู่นี่ <laughs> โอเค โอเค มันขวางทางเดิน โล่ง เกียร์ตำรวจมันไม่มีอาวุธแม่งอะไร แต่ อย่างน้อยก็มีให้ใช้วะ กดผิดกดผิด โอเค มีอะไรซ่อนอีกไหม โอเค ทุกอย่างน่าจะเคลียร์ได้ปลอดภัย โอเค โอเค ไฟกลับมาแล้ว ปุ๊บ เอเจนต์หายไปไหนแล้วล่ะ
Anderson!
เอเดอร์สันทางนี้
Over here.
ทางนี้คือทางไหน รู้ใช่ไหมคำว่าทางนี้มันซ้ายหรือขวาล่ะ อ๋อ อยู่นั่น ไปดิเป็นไง โย
Got a little cramped in that closet.
โอเค มา
What's going on?
เกิดอะไรขึ้น
I had a hell of a time avoiding those Taken. Ended up back here.
โอเค ฉันพวกเทคเคนมาสุดท้ายก็กลับมาที่ นี่
Anyway, I wanted to warn you that we have the Koskela brothers in the cells as well.
โอเค อย่างไรก็ตามฉันขอ เตือนคุณว่า
The ringleaders of the Cult of the Tree.
เรามีพี่น้องคลอสเตอร์ ที่โอเค
Don't let your guard down.
อย่าลดกาดเชียวล่ะ แสงไฟแม่ง
Is the FBC sending any help?
แรงเกิน โอเค FBC จะส่งคนมาช่วย ไหม
We're the help. Well, us and the lake house.
เราเป็นผู้ ช่วยเหลือ ก็เรากับ
We still have Bureau gear specifically engineered to fight this threat.
แต่ เรายังมีอุปกรณ์ของ สำนักงานที่
It's stored in the back lot.
ออกแบบเป็นพิเศษ เพื่อต่อสู้กับ
We were setting it up when the Taken interrupted us.
พวกมัน เรา กำลังตั้งค่า
Flight arrays, containment cell, etc., etc.
มันเพื่อจัดการเทเคน
We are not out of this fight yet.
เรามี โอเค มีอาวุธ
What's at the lake house? It's a Bureau research facility at Cauldron Lake set up to study the effects of this AWE.
อะไรอยู่ ที่เลคเฮาส์ เป็นศูนย์วิจัยที่เขาตั้งและสร้างขึ้นเพื่อ ศึกษา
When I got into town, I went there for backup.
เมื่อไป ถึงที่เมืองก็
Whole station was lost, taken by the Shadow.
โอเค
Lost a lot of agents.
ไม่ทัน <laughs> โอเค
Barely got out myself.
โอ เค
Wish me luck. According to the Luck and Probability Department, it's statistically bad luck to wish people good luck during a crisis.
เขาโชคดี ตามสถิติของ
Thanks.
จ้า ตามสถิติแล้วการอวยพรมันน่าจะดี โอเค มีแค่ฉันกับเธอสองคน
I'm sure Sheriff Breaker wouldn't mind me borrowing this.
มา Stop right there. อ๋อ weapon อ๋ออาวุธครบแล้วเหรอ โอเค ปิดสล็อก เอามาแทนลูกซอง มา ลูกซองในอำเภอ
Saga!
ซากะ
Fucking FBI, FBC, you government fucks all fucking this up for us! Let us the fuck out!
You're the leaders of the cult.
นายเป็นหัวหน้า ลัทธินี่
You're not going anywhere.
แม้จะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้น
Wake will ruin everything. Get rid of him, Saga! You fucking shot me!
จ้าจ้า
Typical government stooge.
แล้วแต่เลย
Let me out so I can kill him, that fucker!
ดูยิงแม่งตรงนี้แม่ง เลย
You come to our town and act like you know what you're dealing with, but you have no fucking idea!
อ่า ฮะ
Let us out! You can't stop it, none of you can.
We can take care of this. We've been preparing for this. Saga,
โอ้อลัน
do you have it?
เธอได้มาไหมอ๋อ แน่นอน
You wrote Logan into the story.
นายเขียนโลแกนไว้ใน story
You told me yourself.
ทำไมนายถึงไม่บอก
From the dark place.
Listen, Scratch is coming.
ฟังนะ สแครกกำลังจะมา
He's close.
เขาใกล้ มากแล้ว
He's almost here.
เขาเกือบ
My daughter is dead because of you. She's a child.
ลูกสาวฉันตายเพราะ นาย
What the fuck is wrong with you?
มันเกิดอะไรขึ้น กับนาย
Trying to fix this.
ผมพยายามแก้ไขมันฉันแก้ไข
I'll save everyone, but we're running out of time.
ฉันจะปกป้องเขา
I need the clicker.
ผมต้องการ clicker
I have the clicker.
ฉันมี clicker แล้ว
You will fix this.
และนายต้องแก้ไข
You will save my daughter.
ช่วยเหลือลูกสาวฉัน
Promise me.
สัญญากับฉันมา
Yes, I promise.
ได้ ผมสัญญา
But we're out of time.
แต่เราไม่มีเวลาแล้วเร็วหน่อย
Hurry!
ชิบหายยังไม่ได้สำรวจอะไรเลย
Don't fucking give it to him!
อย่าให้เขา
He's a fucking monster, Saga!
เขาจะกลายเป็นปีศาจแล้วซาก้าเวท
There it is.
และนั่นไง
You motherfucker!
เรารอคุณ อยู่ไอสารเลว
I'm gonna fucking destroy you!
ฉันจะทำลายแก
Yeah.
เชียโก้โอ้สครัทชิบหายแล้ว เอา clicker มา
Shit. Shit, shit. It's Scratch.
โอ้โห
He was pretending to be Wake. The plan is fucked. Estevez, come in. Scratch is here. How do I stop him?
Bad news. The contamination
โอเคข่าวได้หน่อยนะ
but the light array should affect him.
Fuck.
โอเคจ้า
How do I activate the lights?
I can turn them on from here, but you need to prime the three power cores first. The glowing FBC generator cubes.
I found the lights. How do I activate them?
เร็วๆบอกวิธีมา
I can turn them on from here, but you need to prime the three power cores first. The glowing FBC generator cubes.
โอ้โหโอเคเราต้องใช้ generator แป๊บโอเค
Got one.
ได้มาหนึ่งโอ้ยโชคดีกระสุนกูเจาะเกาะไว้เว้ย
Another core activated.
โอเคเหลืออีกหนึ่ง
Doing great.
โอเคไม่โดนโดน โอเค ครบ easy <laughs> ฮ่าฮ่า กลับมา
Scratch was here.
สครัชอยู่นี่
He'll be back.
เขากำลังจะกลับมา
What the fuck do we do now?
ฉันควรทำเหี้ยอะไรดีเนี่ย